สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งดอกอิหยังเนาะ ยายแก้วก็ลืมชื่อมันเนาะ นี่เนาะ นี่เขาเอิ้นดอกอิหยังพี่น้อง เนี่ย งามงามมึงเนี่ย ยายแก้วมาปลูก บ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นดอกก่อนเนาะ มันก็สิพามาชมอันดอกไม้ยายแก้วนี่ล่ะ บักบวบปีที่ 3 พี่น้อง ว่าเพิ่นตายแล้วก็ซุมแหนงใหม่ขึ้นอีก นี่นี่เห็นบ่ นี่เป็นปีที่ 3 ออกดอกแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย เพิ่นออกดอกเหลืองแล้ว นี่นี่นี่ เห็นบ่ ออกดอกเหลืองเป็นหมากอีกแล้วพี่น้อง นี่มีแมงอันกัดดอกเพิ่น นี่ ออกหมากอีกแล้วนี่ นี่นะ ปีที่ 3 มันออกจากแหนงมันเด้นี่ เครือเก่ามันบ่ มันตายแล้วแหนงมันบัดนี้ แหนงมันขึ้นพี่น้อง เป็นปีที่ 3 เนาะ สิได้กินหมากอีกแล้วนี่ นี่นี่ ซุมขึ้น แหนงมันขึ้น เครือเก่ามันตายแล้ว แต่ว่าแหนงใหม่มันขึ้น นี่ นี่ อันเป็นกลางจางอยู่นี่ บ่แม่นอันค้างมันเด้อพี่น้อง ต้นอันทองอุไร มันเค็มขี้ฝุ่นมันก็เลยตายเนาะ แต่พวกดอกไม้มันบ่เป็นหยัง ดอกไม้มันมักเค็มเนาะ เพราะว่ายายแก้วเอาปุ๋ยหมักมากองอยู่ใกล้เพิ่นเนาะ เพิ่นสิเค็มแฮงก็บ่จัก แต่ว่าดอกไม้บ่เป็นหยังนี่ ซุมดอกไม้อันนี้บ่เป็นหยังนี่ นี่ นี่ แฮงงามนี่ ซุมนี่ แต่ก่อนเตี้ยๆเด้ ยายแก้ว บัดนี้สูงเบิดแล้วนี่ อันนี้ปลูกต่ำๆนี่ กำลังสิใหญ่ กำลังสิขึ้น ปลูกบ่ยากดอกไม้อันนี้นะ หักเสียบ หักเสียบ แล้วก็หดน้ำ ก็ขึ้นพี่น้อง ง่ายๆ นี่เห็นบ่ ตะกี้ต่ำๆหนึ่งสูงแล้วนี่ ซุมนี่สิมักฝุ่นขนาด ซุมดอกไม้ซุมนี่สิมัก อันนี้ก็ดาวกระจายว่ามันตายเบิดแล้วยังออกดอกคือเก่าพี่น้อง ดาวกระจายก็ได้ ไปสิพาชม อันนี้ก็ฟาร์มวัว เบิ่งไอ้บุญชู นี่ก็คือฟาร์มงัว ไอ้บุญชูผู้น่ารัก ไอ้บุญชูผู้น่ารัก น่ารักจริงๆ นี่ เพิ่น นี่ก็คือฟาร์มงัว แม่ชบา นางดอกไม้ อ้ายบุญชู อันนี้น้องถุงเงินของยายแก้วนะเนี่ย น้องถุงเงินโตแล้ว นี่ โตแล้ว 5-6 เดือนแล้ว แค่5-6 เดือนแล้วพี่น้อง เนี่ย เพิ่นมักออกกล้องแต่ได้นี่ ของไก่แก้วมีโตเดียวนี่ละ <laughs> เพิ่นสาวอิงฟ้าก็ได้ อิงฟ้าก็อยากออกกล้อง เฟืองเบิดบ่อิงฟ้า เออ เฟืองเบิด เดี๋ยวอีแม่กลับมาแม่สิเอามาให้เด้อ เดี๋ยวอีแม่พาเพิ่นเบิ่งสถานที่ก่อน พาย่างเบิ่ง เมื่อวานนี้จ้างเขาเจ้ามาพ่นปุ๋ยหญ้าเนาะ ไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งบ้าน มันยังมาติดหน้ากล้องก่อนบัด อันนี้ก็คือต้นเงาะเนาะ เงาะกำลังงามนี่เงาะพี่ นี่คือเงาะ มะเงาะของอันเสี่ยแทนนั่น เครือก็ขึ้นแล้วนี่ บ่มีเวลาตัดเครือออก เงาะ มะเขียบ มะเขียบก็คือหมากน้อยนานั่น อันนี้ลำไย ปลูกบ่ใส่สารอิหยังเนาะ ปลูกธรรมชาติ มันก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม กำลังสิใหญ่พี่น้อง นี่ มะพร้าวน้ำหอมกำลังสิใหญ่ นี่ละกำลังสิใหญ่ ใส่ปุ๋ยหมักเฮานี่ละ มันกำลังสิใหญ่ ปุ๋ยหมักนี่โดนไปหลายปีไปแฮงงามเด้อพี่น้อง ปีที่แรกบ่ปานใด ปีสองฝนนำนำ ปีสามแฮงงามบาดนี่ มันเป็นหยังจัง มันงามซ้า มันงามโดนนะ มันบ่คือเคมีเด้ งามซ้าแต่งามหลายปี นี่ เห็นบ่นี่ ใส่แต่ที่แรก นี่เริ่มขึ้นเลย ตะกี้น้อยๆ ขิงๆ นี่เป็นฝนที่สอง กำลังสิงาม กำลังสิขึ้น นี่ เห็นบ่นี่ กำลังตุปุติปิ ตะกี้ขิงๆ หนึ่ง ยายแก้วถ่ายเบิ่งเหลืองๆ ขิงๆ นี่เห็นบ่ ใส่ปุ๋ยหมักเราหมักเองนี่ หลายปีเท่าใดแฮงงามพี่น้อง บ่ต้องตกใจว่า โอ๊ย ใส่ปีแรกคือบ่งาม ปีแรกมันสิบ่ทันงามปานใด มันก็สิค่อยงามขึ้นงามขึ้น พอได้น้ำได้ฝนน่ะเนาะ นี่ ตัวนี้แต่ที่แรกก็ขี้ร้ายขี้ร้ายนี่ตัวนี้ มันอยู่ป่าหญ้าคานี่ จักหน่อยก็กำลังผุดขึ้นนี่ ยายแก้วก็ใส่ปุ๋ยหมักใส่ไปกับหญ้านี่ล่ะ นี่ล่ะ ที่ว่าอยู่ไสเนาะ ต้นมะพร้าวก็มีแต่หญ้า ใส่ปนกันไปเลย ว่าบ่มีเวลาลกให้เพิ่น ปีต่อไปแฮงสิงามบัดนี้ ปีที่สามแฮงสิงาม แต่เบิ่งเด้อ มันปุ๋ยหมักมันสิงามโดนมันงามซ่าแต่ว่ามันงามโดนเด้ งามไปเรื่อยๆ บ่ต้องใจฮ้อน มันบ่ต้องใจฮ้อน ถ้าเฮาใจฮ้อนน่ะมัน ธรรมชาติของต้นไม้เนาะเฮาไปเคี่ยวไปเร่งมันหลายมันก็อยากตายคันใส่หลายมันเค็มมันก็ตายมันบ่ นี่เฮาบ่ได้เคี่ยวได้นั่นมันเฮา ปล่อยเป็นธรรมชาติ มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ต้นบักมี่นี่ต้นบักลำไยนี่ กำลังสิขึ้นแต่ก่อนแห่งขี้ไร่นี่ แต่ก่อนขี้ไร่ได้นี่แข็งแข็งอยู่ว่ามันสิบ่ขึ้น ขี้ไร่ บ่งาม นี่ก็ต้นขนุนนี่ก็ แต่ก่อนก็บ่งามต้นขนุน เดี๋ยวนี้งามแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันได้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเราทำเองพูนท่วมหัวยืนมือเลยพี่น้องเห็นบ่ ห้าตอนนี่ตัวนี้แห้งขี้ไร่นี่ นี่กำลังขึ้นเห็นบ่น่ะ เนี่ย ต้นนี่ แต่ก่อนขี้ไร่คือหยังนี่ เดี๋ยวนี้งามแล้วนั่น แต่ว่าซุ่มนั่นตายจักปวกกินพี่น้องเพราะว่ายายแก้วปลูกบ่ได้ใส่ ฟูลดานเนาะ ปลูกเลยมันก็เลยตายต้นมะขามก็ตาย ตายหลายนี่ เหลือต้นเดียวมะขามนี่เหลือต้นนี่ จักสิเป็นมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวยักษ์นี่ซีเบิ่งยอดก็ เป็นมะขามเปรี้ยว เพราะยอดมันสม นั่นแหละใส่ปุ๋ยหญ้า เพิ่นมาใส่ปุ๋ยหญ้าเมื่อวาน มันน้ำหึมมันเหลืองๆพี่น้อง เพราะว่าโละหน้าปลูกหญ้า มันเลยน้ำหึมคลองมันต่ำลงต่ำลง มันเป็นอย่างกำบ่เขียว มันหึม ช่วงมันเขียวอื้อตื้ออยู่ช่วงฝนยังบ่เลงคักเนาะ ยายแก้วกะ ทำการตัดไปให้สองเทื่อสามเทื่อแล้ว นี่เห็นบ่นี่ตะกี้ก็กี่ไร่ของมองต้น นี่งามแล้ว สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องยายแก้ว Family ในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามทุกๆคนเลยยายแก้วรักทุกคน ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย